ครับไข่ต้มมานั่งนี่ ไข่ต้มมานั่งนี่อ่ะ ต้มมานี่อ่ะไข่ต้มนั่งลงนั่งลงค่ะไข่ต้มสวัสดีอ่ะไข่ต้มสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีกันสวัสดีไหม สวัสดี
<laughs> ยืนไม่ไหวขา
เออ สวัสดีละ ฮัลโหลฮัลโหลนั่งก่อนฮัลโหลขอมือขอมือเออเก่งฮัลโหลเก่งฮัลโหลเอาสวัสดีฮัลโหลสวัสดีกันสวัสดีกันสวัสดีกัน
อืม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เก่งไหมเนี่ยสอนสองวันเองหวัดดีอ่ะ
ต้ม ขอมือ สวัสดี สวัสดีกันสวัสดีกัน สวัสดีสวัสดี
มันยังหวัดดีไม่แข็งมันยังยืนไม่แข็งต้องรอให้แข็งกันนี้ก่อน
ต้มสวัสดีกัน สวัสดีกัน สวัสดีอ่ะ ฮัลโหลมานี่ฮัลโหลมานั่งนี่ฮัลโหลมานั่งนี่มานั่งนี่
นั่งแล้ว
อ่าฮัลโหลขอมือกัน ขอมือขอมือ ขอมือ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 กันขอมือเออ
ได้กินยังอ่ะหวัดดีด้วย
อ่ะ สวัสดีกันฮัลโหลสวัสดีกัน ฮัลโหลสวัสดีกันฮัลโหลสวัสดีกัน
ขามันยังไม่แข็ง
อ่าอ่ะ ฮัลโหลไป
อืมขามันยังไม่แข็งมันได้เท่านี้แหละ
อ่ะ หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดละ หมดละบอแบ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  หมดละดมดูแหมหมดละหมดละ หมดละหมดละหมดแล้ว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 
อืม
หมดแล้วหมดละ บอแบบอแบบอแบ หมดละ